ทำไมคนที่มีเงินมีอำนาจแล้วก็ควบคุมแทบทุกอย่างในชีวิตได้เนี่ยค่ะมักจะล้มเหลวซ้ำๆเนี่ยกับความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ได้พังจากการที่ขาดความรักนะคะแต่มันอาจจะพังจากการที่คิดแทนคนอื่นเร็วเกินไปนะคะหรืออาจจะด่วนสรุปว่านี่คือสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งต้องการนะคะเวลาเราทำอย่างนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่ได้กำลังดูแลเขาแต่เรากำลังลบความเป็นตัวตนของเขาอยู่ก็ได้ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับครูเอนะคะดรกุลวดีทองไพบูลย์ค่ะนักจิตวิทยาคลินิกใน The Symbolic Life ค่ะเพราะชีวิตกำลังพูดกับเราผ่านสัญญาถ้าเรารู้จักฟังค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ซีรีส์ที่สร้างความประทับใจนะคะให้กับคนมากมายทีเดียวนะคะรวมถึงครูเอด้วยนะคะและซีรีส์นั้นนะคะก็ชื่อมีสติหน่อยคุณธีร์ค่ะ แต่วันนี้เราจะมามองซีรีส์นี้นะคะผ่านมุมมองทางจิตวิเคราะห์ค่ะในซีรีส์นี้นะคะประโยคหลักๆเลยนะคะมีสติหน่อยคุณธีร์ไม่ได้ถูกใช้นะคะตอนที่คุณธีร์โกรธนะคะหรือว่าตอนที่คุณธีร์ใช้ความรุนแรงนะคะแต่ว่าถูกใช้เนี่ยตอนที่คุณธีร์เนี่ยอาจจะมีความมั่นใจมากเกินไปนะคะมั่นใจยังไงมั่นใจในอำนาจของตัวเองนะคะมั่นใจว่าเขารู้ว่าอะไรควรทำแล้วก็มั่นใจว่าถ้าเขาทำมากพอนะคะใหญ่พอเร็วพอนะคะความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยจะปลอดภัยนะคะ ในเชิงจิตวิเคราะห์เนาะประเด็นของคุณธีร์เนี่ยไม่ใช่ไม่รักนะคะแต่มันคือวิธีที่เขารักค่ะ ในหลายฉากนะคะเมื่อคุณธีร์เผชิญกับความไม่แน่ใจทางความสัมพันธ์เนี่ยเขาจะไม่ถามเขาจะไม่รอนะคะแล้วก็ไม่เปิดพื้นที่ให้มีความหมายอื่นเลยนะคะแต่เลือกที่จะทำทันทีนะคะจะใช้เงินนะคะใช้อำนาจนะคะให้สิ่งที่แบบว่ายิ่งใหญ่เกินความจำเป็นนะคะเช่นซื้อตึกให้เลยนะคะซื้อห้องอาหารให้เลยนะคะกลายเป็นวิธีการจัดการกับความอึดอัดในเชิงอารมณ์นะคะหรืออาจจะเป็นความที่รู้สึกไม่มั่นคงในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะสิ่งนี้ค่ะเราเรียกว่า acting out นะคะก็คือการแสดงออกทางพฤติกรรมน่ะแทนการที่จะอยู่กับอารมณ์ความรู้สึกอะค่ะที่เรายังไม่รู้ว่าจะรับมือกับมันยังไงจะจัดการกับมันยังไงยังไม่ได้คิดว่าจะต้องทำยังไงกับมันหรือความรู้สึกอารมณ์ที่ยังไม่ได้ถูกแปลงเป็นความหมายอะค่ะทีนี้เมื่อเราทนไม่ได้เนี่ยเราก็คือต้องรีบทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะแทนที่จะฟังเสียงของไอ้อารมณ์และความรู้สึกนี้จริงๆนะคะคุณธีร์เนี่ยไม่ได้ทำเพราะว่าอยากอวดนะคะแต่เพราะเขาไม่สามารถทนอยู่กับไอ้ความไม่แน่ใจความไม่รู้นะคะแล้วก็ความเสี่ยงทางอารมณ์เนี่ยโดยที่ไม่รีบแก้ไม่รีบทำให้มันจบลงสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะควบคู่กันก็คือคุณธีร์เนี่ยมักจะด่วนสรุปแทนอีกฝ่ายหนึ่งนะคะก็คือเราเรียกว่า jump to conclusion นะคะเขาจะรีบตัดสินนะว่าการให้แบบนี้การจัดการแบบนี้นะคะก็คือความรักคือการดูแลแล้วก็คือคำตอบที่ถูกต้องการด่วนสรุปแบบนี้ไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่แคร์นะคะแต่เพราะว่าเขาไม่เคยมีประสบการณ์ของการรอนะคะให้ความหมายเนี่ยค่อยๆปรากฏจากอีกคนหนึ่งนะคะและตรงนี้เองอะค่ะที่คำว่ามีสติหน่อยคุณธีร์ ไม่ใช่คำดุ แต่คือการสร้างขอบเขตหรือ boundary นะคะ เป็นครั้งแรกเลยในชีวิตของเขาอะค่ะ ถ้าเรามองโครงสร้างของชีวิตคุณธีนะคะ เราจะเห็นเด็กคนหนึ่งเนาะที่เติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่เราเรียกว่า high power but low emotional attunement หมายความว่ายังไงก็คือ high power ก็คือมีอำนาจสูงใช่ไหมคะ แต่ low emotional attunement ก็คือมีการตอบสนองทางอารมณ์ที่ต่ำนะคะ พ่อแม่เนี่ยใช้ชีวิตอยู่ที่ฮ่องกงนะคะ ส่วนคุณธีเนี่ยถูกส่งมาอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ คนเดียวเพียงลำพังนะคะ พร้อมกับผู้ช่วยหรือเลขาหรือบอดี้การ์ดเนี่ยค่ะ อีกคนหนึ่งนะคะ ชื่อคุณโมกนะคะ คุณธีเนี่ยอยู่ในโลกที่ทุกอย่างควบคุมได้จัดการได้นะคะ ไม่เคยมีใครที่กล้าที่จะแสดงความเห็นต่างจากเขานะคะ หรือว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามสิ่งที่เขาต้องการหมดเลยนะคะ และในขณะเดียวกันเนี่ยก็ไม่มีใครที่ attune นะคะ เรียกว่าปรับจูนรับความรู้สึกของเขาเช่นเดียวกัน ทีนี้ในเชิงทฤษฎี object relation นะคะ มนุษย์เนี่ยไม่ได้พัฒนาตัวตนเนาะจากการที่อยู่เพียงลำพังอะค่ะ แต่เราพัฒนาตัวตนของเราเนี่ยจากความสัมพันธ์แรกๆในชีวิตของเรานะคะ กับคนสำคัญในชีวิตอย่างเช่นพ่อแม่นะคะ ผู้เลี้ยงดูต่างๆเนาะความสัมพันธ์เหล่านี้ค่ะ ก็จะถูกเก็บเข้าไปเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า internal object นะคะ ก็คือแม่แบบของความสัมพันธ์นะคะ ในชีวิตผู้ใหญ่ของเรานั่นเอง คุณธีเติบโตมานะคะ โดยที่ไม่ได้อยู่ในสิ่งที่เราเรียกว่า relational field เนาะ ก็คือไม่มีพื้นที่นะคะที่อบอุ่นที่ตอบสนองทางอารมณ์อย่างเพียงพอให้กับเขาเนาะ คุณธีอาจจะไม่ได้เคยรู้สึกถูกรับฟังนะคะ หรือถูกสะท้อนความรู้สึกเนาะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยกลับถูกคาดหวังนะคะ ให้เก่ง ให้ควบคุมตัวเอง ให้จัดการสิ่งต่างๆได้ ให้ไม่สร้างปัญหานะคะ คุณธีอาจจะไม่เคยได้รับการถามเลยนะคะว่ารู้สึกยังไงเนาะ แต่อาจจะถูกถามว่าทำได้ดีพอหรือยังนะคะครูเอจำได้เลยนะคะว่าคุณธีเคยพูดว่าเขาไม่เคยมีใครชมเขาเลยนะคะ เขาต้องพยายามทำนะคะ ให้ดีกว่านี้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะ นี่คือเด็กนะคะ ที่ถูกมองเป็นหน้าที่เขาเรียกว่ามองเฉพาะฟังก์ชันสิ่งที่เขาทำได้นะคะ หน้าที่ที่เขาต้องทำเนาะ มากกว่าได้รับรู้เขาในตัวตนที่เขาเป็น แล้วเนี่ยค่ะก็คือสิ่งที่คุณธี internalize นะคะ ก็คือซึมซับมานะคะ เป็นความเชื่อที่ว่าคุณค่าของเขาอ่ะมันก็คือผลงานที่เขาทำ เป็นหน้าที่เป็นภารกิจที่เขาต้องทำให้สำเร็จ โครงสร้างนี้นะคะ ก็ยังสอดคล้องกับอีกแนวคิดหนึ่งนะคะของ Winnicott นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ false self นะคะ false self เนี่ยค่ะก็คืออ่าถ้าแปลตรงตัวเลยก็คือตัวตนที่เทียมนะคะ false ก็คือไม่จริงใช่ไหมคะ คือเกราะป้องกันจิตใจอย่างหนึ่งนะคะ เป็นสิ่งที่คนเราสร้างขึ้นนะคะ เพื่อปรับตัวให้สอดคล้องกับความคาดหวังของผู้อื่นนะคะ จนบางครั้งเนี่ยมันต้องแยกออกมานะคะ ตัดขาดจากความรู้สึกและก็ความต้องการที่แท้จริงของตัวเรา ที่เราเรียกว่า true self นะคะเพื่อการอยู่รอดของเราเองนะคะในเชิงจิตวิทยาเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวตนที่คุณธีมีอยู่เนี่ยค่ะครูเอกคิดว่ามันคือ false self สิ่งที่เราเห็นเนี่ยนะคะโครงสร้างของ false self เนี่ยค่ะมันไม่ได้แสดงออกนะคะผ่านแค่อำนาจหรือเงินเท่านั้นเนาะแต่ว่ามันอาจจะโผล่มานะคะจริงๆแล้วในที่ที่คนดูหลายคนเนี่ยอาจจะอดอมยิ้มไม่ได้นะคะก็คือนั่นคือวิธีที่คุณธีพูดนะคะคุณธีเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้พูดเหมือนคนทั่วไปเนาะแล้วครูเอกว่าเป็นเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของคุณธีเช่นกันนะคะก็คือเขาจะพูดเหมือนตัวละครในละครเลยนะคะมันอาจจะฟังดูโรแมนติกนะคะเอ่อเวลาเขาบอกว่าเออถ้าเธอเจ็บฉันจะเจ็บยิ่งกว่านะคะหรือว่าทั้งชีวิตของฉันมีเธอเป็นคำตอบอย่างเงี้ยค่ะเนาะฟังดูอาจจะดูโรแมนติกนะคะแต่ในเชิงคลินิกแล้วอะค่ะนี่คือการพูดผ่านสคริปต์นะคะมันไม่ใช่การพูดจากประสบการณ์ตรงเนาะเราเรียกสิ่งนี้ค่ะว่าเป็น borrow language ก็คือเป็นภาษาที่เขายืมมาที่จะพูดแทนความรู้สึกของตัวเองจริงๆที่สำหรับคุณธีแล้วเนี่ยค่ะภาษาละครพวกนี้อาจจะเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยนะคะกว่าการพูดจากใจของเขาเนาะเพราะว่ามันถูกซักซ้อมมาแล้วใช่ไหมคะมันมีรูปแบบนะคะไม่ต้องเสี่ยงกับความไม่แน่นอนเนาะ คุณธีเนี่ยไม่ได้เวอร์วังนะคะแต่เขาอ่ะไม่เคยมีภาษาอื่นให้ใช้คุณธีรู้ว่าความรักเนี่ยควรพูดอย่างไรเพราะมันมีสคริปต์ที่เขาเห็นในละครนะคะแต่เขาไม่เคยได้เรียนรู้เลยนะคะว่าความรักเนี่ยรู้สึกยังไงและเมื่อความรู้สึกเนี่ยยังไม่เป็นของตัวเองใช่ไหมคะตัวตนก็ต้องถูกยืนยันด้วยสิ่งภายนอกต่างๆนะคะนั่นคือเหตุผลที่ทำไมคุณธีเนี่ยต้องสลักชื่อของเขานะคะในทุกๆสิ่งที่เป็นของเขานะคะจะมีชื่อของเขาเขียนอยู่นะคะธีรกิจเคียนลีนะคะถูกในทุกสิ่งที่เป็นของเขาเลยเนาะ อันนี้ค่ะครูเอเรียกว่า symbolic confirmation of existence นะคะการยืนยันนะคะเชิงสัญลักษณ์นะว่าฉันมีตัวตนนะคะ I exist นะคะเด็กที่ถูกมองเห็นนะคะถูกสะท้อนความรู้สึกเนาะจะรู้สึกว่าเรามีตัวตนใช่ไหมคะเราได้รับการมองเห็นเราไม่ต้องประกาศให้โลกรู้นะถึงตัวตนของเราแต่คุณธีเนี่ยอาจจะไม่เคยมีประสบการณ์แบบนั้นใช่ไหมคะเขาก็เลยต้องสลักชื่อของเขาเนี่ยลงบนวัตถุทุกอย่างเลยนะคะเพื่อยืนยันว่าเนี่ยคือของของฉันนะแล้วก็ฉันเนี่ยยังมีตัวตนอยู่นี่คือความเปราะบางของอัตลักษณ์อะค่ะที่ต้องพึ่งพาการยืนยันจากภายนอกตลอดเวลาชื่อจึงทำหน้าที่เป็น artificial boundary นะคะก็คือขอบเขตที่เราสร้างขึ้นมานะคะแทน boundary ก็คือขอบเขตที่มันควรจะเกิดขึ้นจากความสัมพันธ์จริงๆนะคะจากการได้ถูกเห็นซ้ำๆถูกมองเห็นนะคะซ้ำๆว่าเรามีตัวตนนะคะในความสัมพันธ์ที่มันปลอดภัยอะค่ะดังนั้นนะคะเงินอำนาจ acting out การด่วนสรุปนะคะการพูดแบบละครนะคะและการสลักชื่อบนทุกสิ่งเนี่ยค่ะทั้งหมดนี้เนี่ยมันคือโครงสร้างเดียวกันนะคะมันคือความพยายามที่จะนิยามนะคะแล้วก็ควบคุมแล้วก็กำจัดไอ้ความคลุมเครือต่างๆนะคะเพราะว่าความคลุมเครือเนี่ยสำหรับคุณธีแล้วอะค่ะ มันคืออันตรายนะคะ และอันตรายนี้ก็ไม่ใช่อันตรายแค่เพียงจิตใจเท่านั้นนะคะ ในโลกของมาเฟียที่เขาอยู่เนี่ยความรักเนี่ยคือความเสี่ยงนะคะ คุณธีร์ถูกห้ามไม่ให้รักนะคะ เพราะว่าการรักเนี่ยมันหมายถึงการมีจุดอ่อน มันหมายถึงการที่ถูกใช้เป็นเป้าได้ ดังนั้นนะคะ การไม่รักจึงกลายเป็นกฎของการเอาตัวรอดในโลกของมาเฟีย เมื่อความรักเนี่ยเท่ากับความเสี่ยงการควบคุมเนี่ยก็เลยถูกเข้าใจว่าเป็นการปกป้อง และตรงนี้เองนะคะที่พีชเข้ามาสั่นคลอนโครงสร้างทั้งหมดของคุณธีร์ พีชเนี่ยไม่ใช่ตัวละครที่อ่อนแอเลยนะคะ เขาเข้มแข็งแล้วก็แทบไม่เคยร้องไห้เลยนะคะ แต่ว่าเขาก็ร้องไห้กับคุณธีร์นะคะ เป็นการเปิดเผยความเปราะบางของเขาเนี่ยค่ะเนาะ เพราะว่าเขารู้สึกถึงความปลอดภัย แต่เมื่อคุณธีร์รีบดูแลนะคะ รีบให้ รีบตัดสินว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ พีชก็จะปฏิเสธ สิ่งที่พีชปฏิเสธเนี่ยไม่ใช่ความรัก แต่คือสิ่งที่ครูเอเรียกว่า eraser of subjectivity นะคะ ก็คือการลบตัวตนของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ในฐานะมนุษย์ที่มีจิตใจมีความหมาย แล้วก็มีความคิดมีทางเลือกเป็นของตัวเอง คุณธีร์เนี่ยมีความยากในการที่จะยอมรับนะคะว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะมีจิตใจที่แยกจากเรานะคะ มีความคิดที่ไม่เหมือนเรานะคะ แล้วก็เราไม่สามารถรู้หรือควบคุมความหมายของเขาได้ทั้งหมดนะคะ สิ่งนี้เนี่ยในภาษาจิตวิเคราะห์เนี่ยเราเรียกว่า mentalization มีสติหน่อยคุณธีร์จึงไม่ใช่คำตำหนินะคะ แต่คือการสร้าง psychological boundary นะคะ ก็คือขอบเขตทางจิตใจนะคะ ที่บอกว่าคุณสามารถรู้สึกได้นะคะ โดยไม่ต้องรีบทำ คุณสามารถรักได้โดยไม่ต้องรีบสรุปนะคะ และคุณไม่จำเป็นต้องครอบครองเพื่อที่จะไม่ถูกทอดทิ้งนะคะคุณธีร์ไม่เคยมีใครนะคะ ที่สร้าง boundary กับเขา โดยที่ไม่กลัวไม่ถอย แล้วก็ไม่หายไปด้วย พีชคือคนแรกเลยที่พูดว่าพอ แล้วก็ยังอยู่ตรงนั้น และนี่คือเหตุผลที่สำคัญมากนะคะ ที่คุณธีร์ไม่สามารถใส่ชื่อตัวเองลงบนพีชได้นะคะ เพราะความรักเนี่ยไม่ใช่สิ่งของนะคะ และก็มนุษย์ก็ไม่ใช่ทรัพย์สินเช่นเดียวกัน มีสติหน่อยคุณธีร์นะคะ จึงไม่ใช่เรื่องราวของความฟุ่มเฟือยนะคะ แต่คือเรื่องของ power เรื่องของ boundary เรื่องของ subjectivity อะค่ะ และบางครั้งความรักที่แท้จริงนะคะ ไม่ได้ทำให้เราดีกว่า แต่ทำให้เราไม่ต้องแสดงอีกต่อไปนะคะ บางทีสิ่งที่คุณธีร์ไม่เคยมีนะคะ ไม่ใช่ใครสักคนที่รักเขามากพอ แต่คือใครสักคนที่ทำให้เขาเนี่ยไม่ต้องเป็น false self เพื่อที่จะถูกรักอีกต่อไปค่ะ ถ้าพวกเราชอบการวิเคราะห์แบบนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม The Symbolic Life นะคะ เพราะชีวิตกำลังพูดกับเราผ่านสัญญาถ้าเรารู้จักฟังค่ะ